เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณอิ๋วครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ยคุณอิ๋วเธอบอกผมว่ามันเกิดขึ้นในตอนที่เธอเรียนอยู่ชั้นปีที่3ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ช่วงที่มันเกิดเรื่องมันจะเป็นปี3เทอม2นะครับ มันเป็นช่วงที่ฝึกงานพอดี โดยที่คุณอิ๋วเองเธอเรียนอยู่ที่คณะบัญชี แล้วก็ได้ฝึกงานที่บริษัทแห่งหนึ่งแถวแถวปริมณฑล จริงๆแล้วบ้านของคุณอิ๋วอยู่พระนครนะครับ อยู่ในกรุงเทพตัวเมืองเลย และด้วยความที่บ้านกับที่ฝึกงานมันอยู่ไกลกันใช่ไหม ตัวเธอก็เลยอยากหาหอพักอยู่ และด้วยระยะเวลาฝึกงานมันแค่3เดือนเศษๆเท่านั้นครับ การอยู่หอพักถาวรมันก็เลยแทบจะเป็นไปไม่ได้ ซึ่งมันก็ดีอย่าง คือที่ฝึกงานเขาจะมีเบี้ยเลี้ยงหอพักให้นะครับคุณผู้ฟัง คุณอิ๋วในตอนนั้นเธอก็เลยคิดว่าเธอจะหาบ้านแชร์หรือว่าหาห้องเช่าดีไหม ถ้าเป็นรูมเมทกันก็ดีใหญ่ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องหอพักเนี่ยมันจะได้ลดลงไปเยอะเลยครับอยู่แค่3เดือนเองที่ไหนก็ได้อะไรยังไงก็ได้ครับคุณผู้ฟังไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านเช่าหรือว่าหอพัก ยิ่งหาได้ราคาถูกเท่าไหร่ เบี้ยเลี้ยงที่ได้มันก็ยิ่งเหลือเยอะเท่านั้น คุณอิ๋วเธอเริ่มต้นโดยการโพสต์หาห้องเช่าในกลุ่มโซเชียลมีเดีย หาห้องเกี่ยวกับหอพักหรือไม่ก็บ้านเช่าก็ได้ โดยเธอเองก็อธิบายรายละเอียดที่ต้องการชัดเจนนะครับ ว่าต้องการจะหารูมเมทแบบนี้แบบนี้ มีไลฟ์สไตล์แบบนี้ แล้วก็ระยะเวลาในการอยู่ห้องเนี่ยเธอจะอยู่แค่3เดือนเท่านั้น โดยเงื่อนไขที่คุณอิ๋วเธอดอกจันเอาไว้สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าการแชร์บ้านเช่าหรือว่าการเป็นรูมเมทกัน ถ้าบ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นเดียวหรือ2ชั้นก็แล้วแต่ คุณอิ๋วเธอจะขอพื้นที่ส่วนตัวนั่นก็คือห้องของเธอห้องหนึ่งเลย แต่ถ้าเป็นหอพักก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็มาตกลงกันทีหลัง ว่าจะแบ่งพื้นที่กันยังไง คือฟังจากที่ผมพูดมันอาจจะดูค่อนข้างเรื่องเยอะนิดนึงนะครับคุณผู้ฟัง งบก็จำกัดแถมอยากได้ห้องแยกต่างหากแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหม มันมีจริงๆนะ โดยในช่วงสัปดาห์แรกที่คุณอิ๋วเธอโพสต์ไปครับ มันก็มีคนติดต่อมาแหละประมาณ 4-5 คน แต่พอเธอได้พูดคุยรายละเอียดกันจริงๆ คุณอิ๋วเธอดันพบว่ามีหลายอย่างที่รูมเมทกับเธอไม่ตรงกัน บางคนอยู่บ้านเช่า แต่ว่ามันไม่มีห้องนอนแยก บางคนหรือว่าบางหอพักก็อยู่ไกลสถานที่ฝึกงานของเธอจนเกินไป หรือบางคนก็ต้องการรูมเมทที่พร้อมจะอยู่ด้วยกันระยะยาวในหลักเป็นปี และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ คุณอิ๋วเธอก็เลยปฏิเสธไปเรื่อยๆ แต่หลังจากนั้น2วันเท่านั้นมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งส่ง inbox มาหาเธอ ผู้หญิงคนนั้นเธอแนะนำตัวครับว่าเธอชื่อแป้ง พี่แป้งเธอเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง โดยที่พักของพี่แป้งจะอยู่ใกล้กับที่ฝึกงานของคุณอิ๋วนะครับ เธอเล่าให้ฟังว่าเธอเองกำลังหารูมเมทเหมือนกัน แต่ว่าการหารูมเมทของเธอนี้ เธอไม่ได้ต้องการจะมาหารค่าใช้จ่าย แต่เธอต้องการหารูมเมทมาอยู่บ้านเช่าเดียวกันกับเธอ โดยหลังจากที่คุณอิ๋วเธอคุยรายละเอียดกับคนที่ชื่อแป้งแล้วครับ หลังจากสัมภาษณ์กันเองอะนะ คุณอิ๋วเธอก็รู้สึกว่าเงื่อนไขของพี่แป้งเนี่ยตรงตามที่เธอต้องการทุกอย่าง คือแบบนี้ครับคุณผู้ฟังไอ้บ้านเช่าที่ผมพูดถึง จริงๆแล้วพี่แป้งเธอบอกว่ามันเป็นบ้านเช่าของครอบครัวเธอเนี่ยแหละ ซึ่งพื้นเพของเธอจริงๆเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าบังเอิญครอบครัวเธอมีบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านมรดกครับที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑล และการที่เธอมาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ เธอก็ย้ายมาอยู่บ้านเช่าของครอบครัวเธอเนี่ยแหละ และไอ้บ้านเช่าของครอบครัวเธอนี้ครับ มันเป็นบ้านเช่าที่มันเป็นบ้านชั้นเดียวนะ แต่ว่ามันมีห้องนอนหลายห้องไง และบ้านทั้งหลังเธอก็อยู่คนเดียว พี่แป้งเธอก็เลยหัวใส ก็คือเปิดหารูมเมทให้มาเช่าบ้านของเธอนั่นแหละ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เธอทักมาหาคุณอิ๋วเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟัง โดยหลังจากที่ทั้งสองคนเขาคุยรายละเอียดกันทุกอย่างแล้ว คุณอิ๋วเธอก็ตัดสินใจเลือกเช่าบ้านเช่าของพี่แป้งทันที และไอ้เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้มันก็เกิดขึ้นที่บ้านเช่าของพี่แป้งหลังนี้เนี่ยแหละ โดยที่หลังจากนั้นครับคุณอิ๋วเธอก็จัดกระเป๋าแล้วก็เอาของที่จำเป็นสำหรับการอยู่ที่พัก3เดือนทุกอย่าง แล้วก็มุ่งตรงไปยังบ้านพักของพี่แป้งทันที ซึ่งในตัวบ้านพักมันก็เป็นบ้านชั้นเดียวอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ พอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นโถงกลางบ้าน โดยที่ด้านซ้ายกับด้านขวาของบ้านมันจะเป็นห้องอย่างละห้อง เดินลึกไปอีกหน่อยก็จะเป็นครัวแล้วก็ห้องน้ำ แปลนบ้านมันจะเป็นบ้านชั้นเดียวที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายครับ ดูๆแล้วก็เหมือนบ้านชั้นเดียวทั่วไปนั่นแหละ แล้วในตอนที่คุณอิ๋วไปถึงบ้าน พอเธอเคาะประตูบ้านปุ๊บ พี่แป้งก็เปิดประตูออกมาต้อนรับอย่างดี และพี่เขาก็ดีมากนะครับ เพราะว่าเขาทำความสะอาดห้องให้ทุกอย่าง จนกระทั่งเวลามันผ่านไป คุณอิ๋วเธอบอกผมว่าตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ทุกอย่างก็ดูปกติดีนะครับ เพราะว่าตัวคุณอิ๋วปรับตัวได้เร็ว บรรยากาศในบ้านแล้วก็ความเป็นกันเองของพี่แป้งเนี่ย ทุกอย่างมันดูดีหมดเลย แต่พออยู่ไปได้สักพักหนึ่ง น่าจะราวๆ1หรือ2อาทิตย์เนี่ยแหละ คุณอิ๋วเธอก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ อย่างเช่นเวลาเธอนั่งเล่นอยู่ที่โถงกลางบ้าน คุณอิ๋วเธอจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีเงาหรือว่ามีอะไรสักอย่างเดินผ่านด้านหน้าบ้าง หรือไม่ก็ด้านหลังบ้าง และไอ้เงาที่เห็นผ่านหางตาแบบนี้มันก็จะเห็นในตอนที่คุณอิ๋วอยู่คนเดียวด้วย ทุกครั้งเลยเวลาคุณอิ๋วฝึกงานหรือว่าไม่ได้ไปทำงาน หรือแม้แต่ในตอนที่พี่แป้งไปมหาลัย เวลาอยู่คนเดียวภาพหลอนมันจะเกิดขึ้นบ่อย และไอ้ภาพหลอนที่ว่านี้รวมถึงไอ้เรื่องแปลกๆที่คุณอิ๋วเจอที่บ้านหลังนี้มันก็เกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ จนตัวคุณอิ๋วเองอดสงสัยไม่ได้ เพราะว่าครั้งหนึ่งคุณผู้ฟังในช่วงเย็นหลังจากที่คุณอิ๋วกลับมาจากสถานที่ฝึกงาน เวลาในตอนนั้นมันประมาณ6โมงกว่าๆ คุณอิ๋วเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็เห็นพี่แป้งกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าว พี่เขานั่งก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือหรือไม่ก็กำลังทำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละดูกำลังยุ่งๆ และพอคุณอิ๋วเห็นพี่แป้งกำลังยุ่งอยู่ ตัวเธอเองก็พูดทักไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เหมือนกับว่าเป็นการทักทายบอกว่ากลับบ้านมาแล้วอะไรทำนองนั้น ซึ่งพี่แป้งเองเธอก็ไม่ได้ตอบกลับคำทักทายของคุณอิ๋วมา แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เดินตรงไปที่ห้องน้ำหลังบ้าน ก่อนที่คุณอิ๋วจะเห็นพี่แป้งเดินสวนออกมาจากห้องน้ำต่อหน้าต่อตา ทันทีที่คุณอิ๋วเห็นพี่แป้งแบบนั้นตัวเธอก็ชะงักทันที พยายามไล่เรียงเหตุการณ์ทุกอย่าง ซึ่งพี่แป้งเธอก็บอกนะว่าตัวเธอเองก็เพิ่งมาเข้าห้องน้ำเนี่ยแหละ เข้าก่อนที่คุณอิ๋วจะเปิดประตูห้องเข้ามาอีก และพี่แป้งเองก็ไม่ได้ไปนั่งที่โต๊ะกินข้าวเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าพี่เขาเพิ่งเปิดประตูออกมาจากห้อง ในตอนนั้นคุณอิ๋วเองเธอก็งงนะครับ เพราะว่าพอหันไปที่โต๊ะกินข้าวอีกครั้งหนึ่ง พี่แป้งคนก่อนหน้าที่เขานั่งก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสืออยู่ เธอดันหายไปแล้ว และด้วยเหตุการณ์แปลกๆที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้มันเป็นครั้งแรก คุณอิ๋วเองเธอก็เลยคิดว่าเธอเองน่าจะเบลอหรือเปล่า แต่แล้วหลังจากนั้นไม่นาน เหตุการณ์แปลกๆอีกเหตุการณ์หนึ่งมันก็เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ คุณอิ๋วเธออยู่บ้านคนเดียว เพราะว่าพี่แป้งเธอกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ด้วยความที่มันเป็นวันหยุดเนาะ เธอก็หาอะไรทำ อ่านหนังสืออยู่ในห้องเงียบๆ แต่อยู่ดีๆ ตัวเธอก็ได้ยินเหมือนกับว่ามันมีเสียงคนเปิดประตูบ้านเข้ามา และพอคุณอิ๋วได้ยินแบบนั้น ตัวเธอก็เงยหน้าขึ้นมาจากหนังสือ แล้วก็ค่อยๆเดินไปเปิดประตูที่หน้าห้อง แต่มันก็ปรากฏว่าประตูหน้าบ้านมันปิดสนิท มันไม่มีร่องรอยการเปิดประตูอะไรเลย และสิ่งที่ทำให้คุณอิ๋วเธอขนลุกก็คือ รองเท้าผ้าใบของพี่แป้งที่ถูกวางเอาไว้อยู่ที่หน้าประตู รองเท้าคู่นั้นมันถูกขยับออกจากที่เดิม เหมือนมันมีคนมาใส่ แล้วก็ถอดวางเอาไว้ใหม่ ทั้งๆที่พี่แป้งเธอกลับบ้าน แล้วก็ไม่มีใครเดินออกไปที่หน้าประตูด้วย เพราะว่าคุณอิ๋วเธออยู่ในห้อง มันน่าแปลกไหมล่ะครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือในช่วงกลางดึกในบางคืน คุณอิ๋วเธอจะรู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้างเตียง บางทีเธอตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็จะเห็นเงาคนอยู่ที่ปลายเตียง แต่พอเธอเปิดไฟที่หัวเตียง ในห้องมันดันมีแต่ความว่างเปล่า และนอกจากเงาที่เธอเห็น บางคืนมันก็จะมีเสียงคนเดินอยู่กลางบ้าน เสียงนั้นมันเดินไปเดินมาเหมือนใครบางคนกำลังมองหาหรือว่าหาของอะไรบางอย่าง ซึ่งไอเสียงที่คุณอิ๋วได้ยินที่กลางบ้านเธอไม่กล้าออกไปดูนะครับ ทุกครั้งที่ได้ยินเธอจะนอนคุมโปง หรือไม่ก็หาหูฟังมาใส่ จนกระทั่งในเช้าวันใหม่มันมาถึง ไอเสียงที่ว่านั้นมันจึงเงียบหายไปเอง ซึ่งในเรื่องแปลกๆที่คุณอิ๋วเจอที่บ้านหลังนี้ครับ ตัวเธอเองก็ไม่ได้เจอคนเดียวนะ เพราะว่าเพื่อนรอบตัวหรือว่าเพื่อนที่มหาลัยก็เจอเหมือนกัน ครั้งหนึ่งครับคุณผู้ฟัง เพื่อนคุณอิ๋วที่คณะจะมายืมหนังสือตัวอย่างเล่มฝึกงานคุณอิ๋ว คุณอิ๋วเธอก็เลยบอกว่ามาหาที่บ้านได้ไหม เพราะว่าเธอกำลังยุ่งอยู่ วันนั้นเธอต้องมีฝึกงานใช่ไหมครับ ตัวเธอก็เลยไม่สะดวกเอารูปเล่มฝึกงานไปให้เพื่อนยืม โดยในช่วงเช้าของวันนั้น ตอนที่เพื่อนคุณอิ๋วมาหาที่บ้านเช่า พอเพื่อนเขากดกิ่งหน้าบ้าน คุณอิ๋วก็รีบออกมาหาเพื่อนทันที แต่ทันทีที่คุณอิ๋วเธอเปิดประตูบ้านออกมารับเพื่อน ตัวเธอก็เห็นว่าเพื่อนที่ยืนรออยู่ที่หน้าบ้านมีสีหน้าหงุดหงิดเล็กน้อย พอทั้งสองคนมองหน้ากัน เพื่อนเขาก็บอกว่าอิ๋วช่วยบอกพี่คนนั้นหน่อยได้ไหม ว่าเราเนี่ยแค่มาเอาของเอง ไม่ได้อยากจะเข้าไปในบ้านสักหน่อย ทันทีที่คุณอิ๋วเธอได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้นครับตัวเธอก็งงใหญ่เธอตอบเพื่อนกลับไปว่าพี่ไหนวะในเมื่อวันนี้เธออยู่บ้านคนเดียวพี่แป้งไปมหาลัยตั้งแต่เช้าแล้ว ซึ่งเพื่อนเขาก็พูดนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนกดกิ่งหน้าบ้านก่อนที่อิ๋วจะเดินออกมาแป๊บเดียวมันมีผู้หญิงคนนึงมาเปิดประตูบ้านก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นเธอจะชักสีหน้าแล้วก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ ว่ามึงมาทำไมที่บ้านกูไม่ต้องเข้ามาในบ้านกูเลยไสหัวออกไป พอเพื่อนเขาได้ยินแบบนั้นเพื่อนเขาก็หน้าเสียเลยครับกำลังจะหันหลังกลับบ้านเลยด้วยซ้ำแต่พอดีคุณอิ๋วเปิดประตูบ้านออกมาก่อนเหมือนกับว่าคุณอิ๋วเปิดประตูสวนผู้หญิงคนที่ว่านี้ออกมาเลยล่ะ ในวันนั้นครับคุณอิ๋วก็ต้องอธิบายให้เพื่อนฟังใหญ่ก่อนที่เพื่อนจะเข้าใจผิดแต่ไม่ว่าจะอธิบายยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้นหรอกครับคุณอิ๋วเธอก็เลยได้แต่ขอโทษขอโพยเพื่อนไปเพราะว่าคุณอิ๋วเธอรู้อยู่แก่ใจว่าวันนั้นบ้านของเธอมันไม่มีคนอยู่ และถ้าบ้านเธอไม่มีคนอยู่ผู้หญิงที่เปิดประตูออกมาคุยกับเพื่อนคุณอิ๋วเมื่อกี้เธอคือใครล่ะ และไอเหตุการณ์ประมาณนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับคุณผู้ฟัง ทุกครั้งที่มีคนเห็นผู้หญิงแปลกๆในบ้านคุณอิ๋วพอคุณอิ๋วถามลักษณะสีหน้าท่าทางแล้วทุกคนจะบอกในรูปแบบเดียวกันนั่นก็คือผู้หญิงคนที่พวกเขาเห็นหน้าตาจะคล้ายกับพี่แป้ง ทั้งสีผมทั้งใบหน้าทั้งโครงหน้าทั้งลักษณะท่าทางทุกอย่างมันชี้เป้าไปที่พี่แป้งเลย และเพราะเหตุผลนี้เนี่ยแหละครับพอเรื่องมันเกิดขึ้นบ่อยเข้าบ่อยเข้าคุณอิ๋วเองเธอก็เลยคิดว่าตอนนี้เธอกำลังอยู่บ้านเช่าของใครกัน มันเป็นบ้านเช่าของพี่แป้งจริงๆหรือเปล่าและพี่แป้งเธอยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า และจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณอิ๋วเจอพอเข้าเดือนที่2หลังจากที่คุณอิ๋วอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนกับว่ามันจะสงบไปพักหนึ่ง แต่แล้วไม่วายมันก็เจอเรื่องแปลกๆอีกในคืนวันนั้นคุณอิ๋วเธอบอกว่าเธอนอนหลับอยู่ในห้องตัวเองตามปกติเนี่ยแหละแต่ว่าในระหว่างที่เธอกำลังนอนหลับอยู่นั้น ตัวเธอก็รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นมันรู้สึกแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจลำบากจนกระทั่งเริ่มขยับตัวไม่ได้เหมือนกับว่าแขนขามันหนักจนยกไม่ขึ้นคุณอิ๋วเธอพยายามรวบรวมแรงที่มีแล้วก็พยายามลืมตาขึ้นแต่ว่าหนังตามันหนักมากๆและทันทีที่คุณอิ๋วเธอลืมตาเธอก็เห็นทันที ว่ามันมีร่างของคนบางคนกำลังนั่งทับหน้าอกเธออยู่ร่างเงาสีดำนั้นมันนั่งทับในลักษณะขัดสมาธิแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างกำลังบีบคอคุณอิ๋ว ร่างกายของคนบนหน้าอกเขาเย็นมากๆเย็นแบบเย็นเฉียบเหมือนเพิ่งจะออกมาจากช่องฟิต และทันทีที่สายตาของคุณอิ๋วปรับเข้ากับความมืดได้ตัวเธอเองก็เห็นชัดเจนมากขึ้น ในขณะที่ร่างนั้นบนหน้าอกเขาก็พยายามพูดอะไรสักอย่างในทำนองที่ว่าอย่ามายุ่งออกไปมึงมันตัวต้นเรื่องอะไรแบบนั้นครับแต่ว่าเสียงที่คุณอิ๋วได้ยินมันแหบแห้งมากแหบจนแทบฟังไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกับคนไม่มีเสียงแล้วก็พยายามตะเบงเสียงให้ออกมาจากลำคอ เสียงที่ร่างบนหน้าอกพูดมันหลุดออกมาเป็นคำๆและหลังจากนั้นไม่นานพอสายตาของคุณอิ๋วปรับเข้ากับความมืดได้จน 100% ตัวเธอก็เห็นชัดว่าไอ้ร่างบนหน้าอกที่กำลังนั่งทับเธออยู่ คนคนนั้นมันคือพี่แป้ง มันเป็นพี่แป้งเจ้าของบ้านเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นพี่แป้งในเวอร์ชั่นที่ผมยาวมากผมยาวจนถึงก้นผมบนหัวของพี่แป้งเธอสะบัดไปมาแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นสาบมากเหม็นสาบจนคุณอิ๋วแทบจะอ้วก คุณอิ๋วเธอนอนดิ้นอยู่แบบนั้นไม่นานนักเธอก็หลุดออกมาได้ เธอรู้สึกว่าตัวเธอเองเหนื่อยแล้วก็เหงื่อออกเต็มตัว และมันก็น่าแปลกนะครับเพราะว่าทันทีที่คุณอิ๋วเธอดิ้นหลุดออกมาพอหันขวาออกไปมองที่นอกหน้าต่างแสงอาทิตย์มันก็ส่องเข้ามาในห้องแล้วมันก็เลยทำให้คุณอิ๋วเธอไม่รู้ครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเธอเห็นจริงๆหรือว่าเธอฝันไป ถ้ามันเป็นความฝันมันก็เป็นความฝันที่โคตรจะเหมือนจริงเลยล่ะ มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คุณอิ๋วเธอรู้สึกว่าตัวเธอเหมือนถูกตามจริงๆมันเกิดขึ้นในที่ฝึกงานครับวันนั้นหัวหน้าคุณอิ๋วขอให้คุณอิ๋วอยู่ช่วยงานโอทีจนค่ำตัวเธอก็เลยเลิกงานช้ากว่าปกติ ซึ่งในช่วงก่อนที่จะกลับบ้านคุณอิ๋วก็เลยขอแวบเข้าห้องน้ำก่อนทุกอย่างเนี่ยมันดูปกติดีนะครับเพราะว่าห้องน้ำในออฟฟิศมีแค่คุณอิ๋วคนเดียว คุณอิ๋วเดินไปเข้าห้องน้ำหญิงแล้วก็เปิดก๊อกน้ำล้างมือตามปกติทุกอย่างแต่ในจังหวะที่เธอเงยหน้าขึ้นมามองกระจกภาพที่คุณอิ๋วเห็นที่กระจกห้องน้ำมันทำให้ตัวเธอรู้สึกชาวาบไปทั้งตัว คือคุณอิ๋วเธอเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นคนคนเดียวกันกับที่คุณอิ๋วเจอเมื่อวันก่อน คนที่เจอในฝันนั่นแหละ เธอคนนั้นเธอมายืนอยู่ที่ข้างหลังคุณอิ๋วยืนในลักษณะซ้อนตัวด้านหลังแล้วก็โผล่หน้าออกมายิ้มเพียงแค่ครึ่งตัวเท่านั้น ไฟห้องน้ำที่ทำงานมันสว่างมากครับจนทำให้ตัวคุณอิ๋วเองเธอเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนเห็นชัดกว่าในฝันอีก เธอคนนั้นหน้าตาเป็นพี่แป้งเลยแต่ว่าเป็นพี่แป้งที่ผมยาวมากๆสวมชุดนักศึกษาเก่าๆแล้วก็หน้าซีดเหมือนกระดาษ ร่างนั้นยืนอยู่ที่ด้านหลังคุณอิ๋วแบบไม่ขยับไปไหนและสายตาของเธอก็จ้องมองคุณอิ๋วแบบไม่กระพริบเลย ก่อนที่รอยยิ้มของเธอจะค่อยๆหุบลงแล้วก็หายวับไป ทันทีที่คุณอิ๋วเธอเห็นแบบนั้นเธอก็กรี๊ดลั่นห้องน้ำเสียงกรี๊ดมันทำให้พี่ที่ทำงานอยู่เขารีบวิ่งเข้ามาดูคุณอิ๋วในห้องน้ำโดยที่หลังจากเรื่องราวนี้เนี่ยแหละตัวคุณอิ๋วเองเธอก็มานั่งทบทวนดูว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นกับตัวเธอ มันเป็นเพราะว่าพี่แป้งไม่ใช่คนหรือเปล่าไอ้บ้านเช่าที่เธออยู่ปัจจุบันนี้มันเป็นบ้านเช่าผีสิงหรือเปล่า ในวันนั้นครับหลังจากที่กลับมาจากที่ทำงานเธอก็ทำใจกล้าๆกลัวๆกลัวว่าถ้าหากเธอรู้ความจริงแบบนี้แล้วถ้าเปิดประตูเข้าบ้านไปเจอพี่แป้งในลักษณะที่สยดสยองถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเธอจะทำยังไงดี แต่ก็อย่างว่าแหละครับคุณผู้ฟัง เวลาคนกลัวเนี่ยก็มักจะจินตนาการไปต่างๆนานาใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งมันก็รวมถึงคุณอิ๋วด้วย เพราะว่าหลังจากกลับจากที่ทำงานวันนั้นคุณอิ๋วเปิดประตูเข้าบ้านไป พี่แป้งเธอก็เป็นคนเนี่ยแหละ เป็นคนในลักษณะที่ใช้ชีวิตตามปกติ คุณอิ๋วเธอก็เลยรวบรวมความกล้า แล้วก็ถามพี่เขาไปตรงๆ ว่าสรุปพี่แป้งเป็นผีหรือเปล่า ถ้าเป็นผีเนี่ยจะมาหลอกหนูทำไม และหลังจากที่พี่แป้งเธอได้ยินคำถามแบบนั้นจากคุณอิ๋ว ในขณะที่เธอกำลังล้างจานอยู่ เธอก็ปล่อยมือจากจานในซิงค์ แล้วก็ปิดน้ำ พร้อมกับค่อยๆหันหน้ามองมาทางคุณอิ๋ว แล้วก็ถามคุณอิ๋วว่าไปเจออะไรมาหรือเปล่า โดยที่หลังจากนั้นพอคุณอิ๋วกับพี่แป้งมานั่งคุยกัน จู่ๆพี่แป้งเธอก็นั่งร้องไห้เฉยเลย พี่แป้งเธอบอกว่าสิ่งที่คุณอิ๋วเจอเนี่ยไม่ใช่พี่แป้งหรอก แต่น่าจะเป็นพี่ปุ้น พี่ปุ้นเธอเป็นน้องสาวฝาแฝดของพี่แป้งนะครับ แล้วก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันด้วย แต่ว่าคนละคณะกัน ด้วยความที่ลูกสาวทั้งสองคนของบ้านมาเรียนอยู่มหาลัยเดียวกันครับ พ่อแม่ก็เลยเปิดบ้านเช่าหลังนี้ที่เป็นทรัพย์สินของทางบ้านนั่นแหละ เปิดให้ทั้งสองคนมาอยู่บ้านเดียวกัน แล้วก็เรียนที่เดียวกัน มันก็เลยเป็นเหตุผลที่พี่แป้งมาอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวไงครับคุณผู้ฟัง แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ2ปีก่อน ในตอนที่พี่ปุ้นฝาแฝดพี่แป้งเธอเริ่มมีแฟน และไอ้แฟนของพี่ปุ้นคนนี้เขาก็มีนิสัยค่อนข้างจะเจ้าชู้ครับ ออกแนวกะล่อนด้วยซ้ำ ซึ่งพี่แป้งเองเธอก็ไม่ค่อยชอบนะ แต่ด้วยความที่ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน แล้วก็รู้นิสัยกันดี พี่แป้งเธอรู้ดีครับ ไม่ว่าเธอจะแย้งยังไง ยังไงน้องสาวของพี่แป้งเธอก็ไม่ฟังหรอก ด้วยนิสัยส่วนตัวของพี่ปุ้นเธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวแข็งอยู่แล้วครับ พี่แป้งเธอก็เลยทำได้เพียงแค่เตือนเท่านั้น ไม่สามารถบังคับอะไรน้องสาวตัวเองได้เลย และด้วยความที่แฟนของพี่ปุ้นเขาเป็นคนเจ้าชู้ ทั้งสองคนก็เลยมีปัญหากันอยู่เสมอ แล้วก็เป็นปัญหาเดิมๆด้วยนั่นก็คือเรื่องผู้หญิง พี่ปุ้นเขาเคยทะเลาะกับแฟนหลายครั้งนะครับ แล้วก็หนีกลับมาที่บ้านหลังนี้บ่อยด้วย แต่ท้ายที่สุดแฟนพี่ปุ้นก็มาตามกลับไปทุกครั้ง คือหลังจากที่เขาคบกันประมาณปีเศษๆครับ พี่ปุ้นเขาก็ย้ายออกจากบ้านนะคุณผู้ฟังไปอยู่ที่หอพักของแฟนเขา เวลาทะเลาะกันทีพี่ปุ้นก็จะย้ายกลับมาที่บ้านที ไม่นานนักพอดีกันแฟนเขาก็จะมาตามย้ายกลับไปที่หอพักเหมือนเดิม แล้วก็เป็นแบบนี้บ่อยๆ เป็นแบบนี้เรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่ง พี่ปุ้นเขาจับได้ว่าแฟนตัวเองมีคนอื่นเหมือนเดิมเลย แต่ว่าครั้งนี้แฟนพี่ปุ้นดันเลือกผู้หญิงคนใหม่ พี่ปุ้นเธอก็เลยเสียใจแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยแหละ และไม่นานนัก ด้วยความที่แฟนคนนี้เขาเป็นแฟนคนแรกของพี่ปุ้น เธอคงจะเสียใจมากๆแล้วก็ทำใจไม่ได้ ท้ายที่สุดเธอก็เลยเลือกที่จะปลิดชีวิตตัวเอง ซึ่งในเรื่องการปลิดชีวิตตัวเองของพี่ปุ้นเนี่ยผมขอข้ามดีเทลไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นการให้เกียรติเจ้าของเรื่องเนาะเจ้าของเรื่องนั่นก็คือคุณอิ๋วเขาบอกผมนะครับว่า detail ส่วนการเสียชีวิตเนี่ยขอให้ผมไม่เล่าแล้วกัน งั้นก็ตามนั้นเลยครับ เอาเป็นว่าฝาแฝดของพี่แป้งเธอเสียชีวิตแล้วก็เสียชีวิตในบ้านหลังนี้เนี่ยแหละ แล้วก็ไม่ต้องเดาเลยครับบ้านมันมี2ห้องใช่ไหมห้องหนึ่งเป็นห้องของพี่แป้งส่วนอีกห้องหนึ่งมันต้องเป็นห้องนอนเก่าของพี่ปุ้นเนี่ยแหละ โดยที่ไอ้ห้องนอนนั้นมันก็คือห้องปัจจุบันที่คุณอิ๋วเธออยู่ พี่แป้งเขาบอกนะครับว่าเธอเองก็แปลกใจมากนะเพราะว่าตั้งแต่น้องสาวฝาแฝดของพี่เขาเสียพี่แป้งเองก็ไม่เคยเจอวิญญาณของน้องสาวตัวเองเลย จนกระทั่งคุณอิ๋วมาเช่าบ้านหลังนี้กับพี่แป้งเนี่ยแหละ คุณอิ๋วเองถึงได้เจอพี่แป้งก็ถึงได้รู้ว่าวิญญาณน้องสาวของเขาไม่ได้ไปไหน โดยหลังจากที่พี่แป้งเขาเล่าเรื่องน้องสาวตัวเองให้คุณอิ๋วฟังจนจบพี่แป้งเธอก็หยิบมือถือของตัวเองขึ้นมาแล้วก็เปิดรูปรูปหนึ่งให้คุณอิ๋วดู มันเป็นรูปผู้หญิงครับที่ถ่ายคู่กับผู้ชาย ซึ่งไอ้ผู้หญิงในรูปนั่นก็คือน้องสาวของพี่แป้งนั่นแหละที่ชื่อว่าพี่ปุ้นหน้าตาเหมือนเปียบเลย แต่ว่าตัวพี่ปุ้นเองเธอจะไว้ผมยาวครับยาวจนถึงก้นลักษณะเดียวกันกับที่คุณอิ๋วเจอเธอนั่นแหละ ซึ่งไอ้รูปของน้องสาวพี่แป้งเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณอิ๋วเธอรู้สึกว่าโลกใบนี้มันกลมซะเหลือเกินเพราะว่าไอ้รูปผู้ชายที่ยืนถ่ายคู่กับพี่ปุ้นนั่นแหละ คนคนนั้นคุณอิ๋วเธอรู้จัก ผู้ชายในรูปเขาชื่อว่าพี่ท็อปนะครับคุณผู้ฟังพี่ท็อปเป็นคนที่อยู่แถวบ้านของคุณอิ๋วเนี่ยแหละแล้วก็เคยมาจีบคุณอิ๋วด้วย แต่หลังจากที่คุณอิ๋วกับพี่ท็อปคุยกันได้ไม่นานตัวคุณอิ๋วเองเธอก็เริ่มรู้สึกว่าพี่ท็อปคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้แบบโคตรๆเลยเพราะว่ามันเริ่มมีผู้หญิงเข้ามาหาในชีวิตพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่าพี่เขาไปจีบผู้หญิงคนอื่นอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับคุณอิ๋วเธอก็เลยถอยห่างออกมา ซึ่งในช่วงที่คุณอิ๋วเลิกคุยกับพี่ท็อปคุณอิ๋วเองเธอก็เห็นว่าพี่เขาก็คุยกับผู้หญิงไปเรื่อยจริงๆและแต่ละคนก็หน้าไม่ซ้ำกันเลย ตัวคุณอิ๋วเองเธอก็เลยคิดว่าการที่พี่ปุ้นมาหลอกเธอเนี่ยเธออาจจะคิดว่าคุณอิ๋วเป็นคนที่แย่งพี่ท็อปไปจากเธอหรือเปล่า เท่านั้นมันยังไม่พอนะครับแถมคุณอิ๋วเธอยังมานอนอยู่ในบ้านที่เธอเสียชีวิตอีกต่างหาก โดยหลังจากที่คุณอิ๋วเธอรู้เรื่องราวของพี่ปุ้นทุกอย่างแล้วตัวเธอเองก็ไม่ได้โกรธเกลียดพี่ปุ้นอะไรเลย กลับกันคุณอิ๋วเธอบอกว่าเธอรู้สึกสงสารพี่ปุ้นด้วยซ้ำ ซึ่งในช่วงเวลาที่คุณอิ๋วรู้ความจริงทุกอย่างนี้มันก็เป็นช่วงท้ายๆของการฝึกงานแล้วครับคุณผู้ฟังเหลือเวลาอีกไม่ถึง2อาทิตย์คุณอิ๋วก็จะฝึกงานจบแล้วก็เตรียมตัวย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม คุณอิ๋วเธอก็เลยบอกพี่แป้งไปว่าก่อนกลับขอไปไหว้รูปหน้าศพพี่ปุ้นหน่อยได้ไหมเพราะว่าตัวเธอเองก็ไม่อยากจะรู้สึกติดค้างอะไรกับพี่ปุ้นครับ แต่ว่าด้วยความที่พี่แป้งเขาเป็นคนต่างจังหวัดเนาะ ทั้งโกศทั้งกระดูกอะไรของพี่ปุ้นก็อยู่ต่างจังหวัดหมดเลย พี่แป้งเธอก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป็นการจุดธูปไหว้ดีกว่าไหม เปิดรูปพี่ปุ้นแล้วก็จุดธูปไหว้ที่บ้านหลังนี้เนี่ยแหละ เพราะว่าไอ้บ้านหลังนี้มันก็เป็นที่สุดท้ายที่พี่ปุ้นเขาจากไป และด้วยการแนะนำของพี่แป้งแบบนี้ครับ คุณอิ๋วเองเธอก็ทำตามที่พี่แป้งเธอแนะนำทุกอย่าง เพราะว่าถ้าจะให้กลับไปไหว้รูปหน้าศพที่ต่างจังหวัดมันก็ไม่สะดวกไปจริงๆนั่นแหละ ซึ่งในคืนวันเดียวกันกับที่คุณอิ๋วเธอไหว้รูปพี่ปุ้น คุณอิ๋วเธอก็นอนฝัน ฝันว่าเธอกำลังนั่งอยู่ในห้องนอนของบ้านหลังนี้ โดยหลังจากที่เธอลืมตาขึ้นมาในฝัน เธอก็เห็นพี่ปุ้นเดินตรงเข้ามาหา พี่ปุ้นเขาเดินมาหยุดยืนที่หน้าเตียง แล้วก็ร้องไห้ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าขอโทษ ซึ่งไอ้คำว่าขอโทษของพี่ปุ้นในฝันนี่มันชัดเจนมากนะครับ ไม่ได้เสียงแหบเหมือนในครั้งก่อนที่เขามาปรากฏตัวให้คุณอิ๋วเห็น ซึ่งพอพูดจบ พี่ปุ้นเธอก็ค่อยๆเดินถอยหลัง แล้วก็เดินออกจากบ้านไป ไม่นานนักคุณอิ๋วเธอก็ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ หลังจากวันนั้นคุณอิ๋วเองก็ไม่เคยเจอพี่ปุ้นอีกเลย เหมือนกับว่าทุกอย่างจะกลับมาสู่ภาวะปกติ จนกระทั่งคุณอิ๋วเธอฝึกงานจบ แล้วก็เก็บของเตรียมตัวย้ายกลับบ้าน ไอ้วันสุดท้ายที่คุณอิ๋วอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้ของพี่แป้งเนี่ยแหละ ในช่วงกลางวันครับ ในระหว่างที่เธอกำลังรอรถมารับ เธอก็ออกไปกินข้าวที่ร้านอาหารหน้าปากซอยเหมือนในทุกๆวัน แล้วมันก็บังเอิญนะ ในร้านอาหารร้านนั้น พี่ท็อปแฟนเก่าพี่ปุ้นกำลังนั่งกินข้าวอยู่ ด้วยความที่ทั้งสองคนก็ไม่ได้เจอกันมานานเนาะ พอเห็นกันแล้วกันทั้งสองคนก็ไม่กล้าทัก และคุณอิ๋วเองเธอก็บอกนะครับว่าพี่ท็อปที่เห็นเนี่ยเปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปจากเมื่อหลายปีก่อนที่ทั้งสองคนเคยคุยกัน สมัยก่อนพี่ท็อปแกจะเป็นคนหล่อครับ ทั้งขาวสูง แต่งตัวสะอาดสะอ้าน แต่ตอนนี้แกดูเปลี่ยนไป พี่ท็อปเขาผอมแห้ง แล้วก็ตัวคล้ำลง ดูโทรมเหมือนกับคนไม่ค่อยสบายตลอดเวลา และที่น่าแปลกที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือพอทั้งสองคนเขานั่งกินข้าวแล้วไม่ทักกันใช่ไหม บังเอิญเหมือนกันนะที่โต๊ะของทั้งสองคนมันอยู่คนละโต๊ะกัน แล้วก็นั่งหันหน้าเข้ามาหากัน ไอ้จังหวะที่คุณอิ๋วเธอนั่งก้มหน้าก้มตากินข้าวนั่นแหละ มันมีอยู่แวบหนึ่งที่เธอเงยหน้าขึ้นมา แล้วก็หันไปมองโต๊ะพี่ท็อป ปรากฏว่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆพี่ท็อป คุณอิ๋วเธอเห็นว่าเป็นพี่ปุ้น พี่ปุ้นเธอใส่ชุดนักศึกษาเหมือนในฝัน ผมยาวรุงรัง แล้วก็หน้าตาขาวซีดเหมือนในฝันที่คุณอิ๋วเห็นทุกอย่าง พี่ปุ้นเธอนั่งเก้าอี้อยู่ข้างๆพี่ท็อป แล้วก็เอาหัวของเธอซบไหล่พี่ท็อปอยู่ พร้อมกับจ้องมองมาที่คุณอิ๋ว ซึ่งในตอนที่คุณอิ๋วเห็นพี่ปุ้นแบบนั้นเธอก็ตกใจจนตาเหลือก แต่ยังไม่ทันที่คุณอิ๋วเธอจะทำอะไรเลย พี่ปุ้นเธอก็ค่อยๆยกนิ้วชี้ขึ้นมาทำท่าจุๆที่ปาก เหมือนกับว่าพี่ปุ้นเธอกำลังจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่อยากให้คุณอิ๋วยุ่ง ทำท่าจุๆแบบไม่ต้องการให้คุณอิ๋วอธิบายหรือว่าพูดอะไรกับพี่ท็อป โดยที่หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ภาพของพี่ปุ้นที่กำลังนั่งซบไหล่พี่ท็อปอยู่ก็ค่อยๆจางหายไป และพอเห็นกับตาแบบนั้นครับจากกับข้าวที่กำลังกินอร่อยๆคุณอิ๋วเองเธอก็กินไม่ลงรีบจ่ายเงินแล้วก็เดินกลับบ้านพักไปรอรถทันที และนี่แหละครับมันก็คือภาพสุดท้ายที่คุณอิ๋วเห็นพี่ปุ้น แล้วก็เป็นวันสุดท้ายที่คุณอิ๋วเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เพราะว่าหลังจากที่คุณอิ๋วกลับบ้านแล้วเรื่องทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนกับว่าไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอิ๋วเป็นแค่คนที่เข้าไปรู้เรื่องราวส่วนหนึ่งของชีวิตพี่ปุ้นกับพี่แป้งเท่านั้น เรื่องราวนี้ของคุณอิ๋วครับคุณผู้ฟัง คำแรกเลยก็คือซวยแล้วท็อป คุณท็อปน่าจะถูกวิญญาณของคุณปุ้นตามติดแน่เลยครับคุณผู้ฟังไม่รู้นะคุณท็อปฟังรายการนี้อยู่หรือเปล่าถ้าฟังอยู่เนี่ยก็หลังไมค์มาเล่าเรื่องราวของตัวเองได้นะครับ เอาล่ะผมคิดอย่างนี้นะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าเราเป็นคนของพระพุทธศาสนาหรือว่านับถือพระพุทธศาสนานะครับเราอาจจะได้ยินคำคำหนึ่งที่พระท่านสวดคำว่ากัมมัสสโกมหิ ถ้าแปลเป็นไทยมันจะแปลว่าคนเรามีกรรมเป็นกรรมของตัว ทุกคนมีเรื่องราวเป็นของตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีหรือว่าเรื่องราวที่ไม่ดีเหมือนกับเรื่องราวนี้เหมือนกันผมคิดว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งของคุณอิ๋วนะครับที่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้ทั้งๆที่เรื่องราวนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณอิ๋วเลยด้วยซ้ำบังเอิญเหมือนกันนะคนที่ชื่อท็อปที่เป็นคนต้นเรื่องเนี่ยคุณอิ๋วดันรู้จักไงเคยคุยกันเพราะว่าตัวเขาเป็นคนเจ้าชู้ แล้วเพราะการที่เขาเป็นไอ้เต้าเจ้าชู้เนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เขาจะต้องรับผลของมัน แหมผมเองก็อธิบายเรื่องนี้ไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิเพราะว่าผมเองไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้เหมือนเพื่อนผม แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณอิ๋ว ตัวคุณเองเป็นไอ้เต้าเจ้าชู้เหมือนคุณท็อปหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ